สวัสดีครับ วันนี้ผมจะสอนนะครับ ขายของใน Shopee นะครับหนึ่งเลยครับ กดไปที่ Shopee นะครับสองนะครับ ไปที่ฉันครับ ด้านล่าง ด้านล่างนะครับ กดที่ฉันนะครับ ด้านล่างสุดนะครับนะครับ เห็นไหมครับ ของเราเวลาสั่งของก็จะมีนะครับ ที่ต้องชำระนะครับ มองไปดูข้างบนนะครับ ร้านค้าของฉันนะครับ ข้างบนสุดนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ กดเลยครับ แล้วก็ก่อนแรกเขาจะให้กรอกก่อนนะครับ กรอกข้อมูลต่างๆนะครับ ถ้าไม่ เข้าใจตรงไหน inbox มาถามได้นะครับ เห็นไหมครับ เราก็ไปแก้ไขหน้าโปรไฟล์ ที่อยู่ของฉันนะครับ แก้ไขนะครับ ให้มันถูกต้องทันชีเออบัญชีธนาคารนะครับ ถูกต้องเสร็จแล้วปุ๊บ เราทำเรียบร้อยแล้วครับ เราก็มาเพิ่มสินค้านะครับเห็นไหมที่มีเครื่องหมายบวกครับ กดกดไปเลย ครับ เลือกรูปภาพครับ ก็ใส่สินค้าเข้าไปนะครับ ก็ใส่สินค้าสักตัวเดี๋ยวนะแป๊บนะ สมมติผมจะใส่ เอาแบบ เอาแบบนี้ นี่นะครับ ลายคิตตี้ครับ แบบนี้ปุ๊บนี่ครับ ใส่ชื่อสินค้านะครับ สวยๆนี่นะครับ สองรายละเอียดนะครับ ก็ผ้าปูที่นอน หมวดหมู่นะครับ เราก็ติ๊กติ๊กนะครับนะครับ จะให้เลือกครับ เราก็เลือกเลือกนะครับ ของผมเอาเป็นเนี่ยครับ แฟชั่นผู้หญิง ครับ ใส่ยี่ห้อด้วย ถ้าไม่มีก็ นี่ครับ ใส่เองเลยใช่ไหมครับ มันคลิปมันจะยาวหน่อยนะครับ เพราะมันเสียเวลาอัด นะครับ ก็ใส่ ราคานะครับ ใส่ราคา สองคลังสินค้าครับ เรามีชิ้นเดียวครับ เรามีประมาณ ร้อยนะครับร้อยเมตร นะครับ น้ำหนักจำเป็นนะครับ ของผมคำนวณแล้ว ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ หนึ่งห้า บันทึก โอเค สองการจัดส่งนะครับ นะครับ ของผม เจ เอ็น ที อยู่แล้วครับ อ่า เรียบร้อย แค่นี้ครับ ก็กดเลย เนื้อผ้าอะไรนะครับ ก็ใส่เข้าไปครับ อื่นๆ นะครับ อ๋อ ต้องใส่ให้เยอะๆ ครับ มันก็จะบอกนะ อันไหนใส่ไม่ได้ครับ ลวดลาย อ๋อ เห็นไหมครับ <coughs> ลวดลายเป็นการ์ตูน ครับสีชมพู ก็จะนานหน่อย นี่นะครับ เห็นไหมครับ เวลามันไม่อนุญาตมันก็จะบอกครับ โอเค แค่นี้สินค้าเราอยู่ตรงนี้แล้ว กดนะครับ กดแชร์ก็ได้ครับ นะครับ กดแชร์ เราจะเอาไปโพสต์ไหนก็ได้นะครับ แบบนี้ โอเค แค่นี้ครับ สี่นาที คุณก็สามารถเป็นเจ้าของใน Shoppee ได้แล้ว ขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับผู้คนนะครับ เนี่ยครับ แล้วเราก็จะมียอดขายมากมายนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ